เปิดประวัติเบนซ์ เดม่อน อดีตคนรักดิวอริสรา เตรียมเข้ามอบตัว ขอเคลียร์ใจดิว เตรียมกลับไทยเข้ามอบตัว เปิดประวัติเบนซ์ เดม่อน อดีตคนรักดิวอริสรา ย้อนเส้นทางรักก่อนถูกแฉแหลก จะพาไปรู้จักกับเบนซ์ เดม่อน อดีตแฟนดิวอริสรา ว่าเป็นใครมาจากไหน และทำธุรกิจอะไรนั่นเอง ชื่อเบนซ์ เดม่อน นั้นเป็นชื่อในวงการแข่งรถซุปเปอร์คาร์โดยเบนซ์ชื่นชอบเรื่องรถมากๆ ผันตัวเองเป็นนักแข่งรถเอดริส นอกจากนี้เบนซ์ยังเป็นผู้ครอบครองรถ Lamborghini Nat Blue Liberty Walk Aventador V2 ที่มีเพียงคนเดียวในเมืองไทย ทั้งนี้เบนยังดูแลธุรกิจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแนว โอมากาเสะ ผับบาร์ และนำเข้ารถยนต์อีกด้วย เบนซ์ เดม่อนได้ตกเป็นข่าวว่าเป็นผู้ครอบครองหัวใจของนางร้ายคนสวยดิวอริสรา คบหากันในช่วงปี 2563 ซึ่งในตอนนั้นความรักครั้งนี้ค่อนข้างหวานมาก เห็นได้จากรูปสวยๆของดิวที่ลงโซเชียลและติดแฮชแท็กเคสซึ่งย่อมาจากคนดีของใจ โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันประมาณ 1 ปี ก่อนที่จะมีข่าวว่าทั้งคู่ได้เลิกรากัน กระทั่งเมื่อช่วงเดือนมกราคม ดิวได้ออกมาโพสต์แฉเรื่องเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า888 นั่นเอง ล่าสุดดิวอริสรา เปิดหลักฐานยืนยัน เบนซ์ เดม่อน ส่งคนทักมาหาถามว่าต้องทำยังไงถึงจะหยุดเรื่องนี้ ในแชทคู่สนทนาบอกว่าพี่เบนซ์เขาถามว่าต้องทำยังไง เรื่องพวกนี้ถึงจะจบ ให้ไปขอโทษหรือจะให้ทำอะไร บอกมาได้ไหม สงสารพวกเด็กๆเถอะ ดิวก็เคยเจอ เคยรู้จักกัน มันต้องมีเวลาดีๆ ความทรงจำกันบ้างนะ ให้ทำยังไงกันดี บอกมาแล้วกันนะ ดิวอริสราตอบกลับไปว่า ดิวก็มีแผลในใจดิวอะและดิวก็มีคำถามว่า เท่าขนาดนี้ทำไมถึงกล้าอวด กล้าทำหลายอย่าง หรือทำอะไรไม่ดีกับคนอื่น ทั้งๆที่หลังตัวเองเวอร์ ตัวบิ๊กเองก็พูดเสมอ เชื่อเฮียว่าเฮียไม่ทำร้ายใคร ก็พวกเดียวกัน เหมือนกันทั้งบ้าน จากนั้นก็คุยโต้ตอบกันไป มาคู่สนทนาว่า อยากให้โดนจับเลยเหรอ ดิวอริสราก็ตอบกลับไปว่าคิดว่าณจุดนี้ทำเพราะอารมณ์หรอ รวมถึงบอกด้วยว่า มีแรงกว่านี้อีกหน้าแชทคู่สนทนาบอกว่าเผื่อดิวมีอะไรจะบอกต่อ เพื่อจะได้ทำให้จบ ดิวอริสราตอบกลับว่า ฝากบอกเขาเบนซ์ว่าให้คิดบวก ว่าดิวช่วยโปรโมทเว็บให้ ไม่ต้องยิง ad ก่อนจบหน้าแชทคู่สนทนาบอกว่า ถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไร ก็บอกพี่เรากัน ให้ขอโทษ ให้เข้าไปด้วยตัวเองหรือเปล่าเรื่องอื่นๆบอกนะ หลักฐานทั้งหมดนี้ ดิวอริสราบอกว่า หากเธอเรียกเงิน หรือต้องการผลประโยชน์ อีกฝ่ายคงไม่ต้องทักมา เพราะเธอคงทักไปหาก่อนแล้ว ส่วนเรื่องถูกทำร้ายร่างกาย ดิวยืนยันว่าตลอดเวลาที่คบหากัน ถูกทำร้ายตลอด ทั้งกายและใจ ที่ผ่านมาอยากลืมเรื่องนี้ แต่ทุกครั้งเวลาอาบน้ำเวลาเห็นแผลเป็น ก็จะนึกย้อนไปเสมอ แต่ที่หนักที่สุดก็คือว่าบิ๊กกิตติพงศ์น้องชายของเบนซ์เดม่อน แต่งงานก็เลยทำให้ออกมาแฉเรื่องนี้ ช่วงที่เธอเปิดใจเรื่องนี้ ดิวร้องไห้เกือบตลอดเวลา